สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี FC ช่างน้อยทุกท่านนะครับ เด้อครับผมวันนี้ก็ในเวลาพี่น้องต่อเติมหน้าบ้านครับผม หน้าบ้านนะครับเนาะ แบบตรงที่มันล่มมือนั่นแหละพี่น้องที่มันพังมือนั่นแหละครับผมก็เลยเฮ็ดเอาเองครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ ครับผมเริ่มเลยพี่น้อง น้องอามน้องอามสวัสดีครับกันเร็ว ตะเอ็นน้องอามครับห้องกระตื่นพี่น้องอาม ครับพี่น้อง เฮ็ดเองครับผมทำเอง เฮ็ดกับเป็นแฟนสร้างหน่อยนะครับผม นี่ครับทำเองทำเอง เฮ็ดพ่อได้บังแดดครับพี่น้อง พ่อได้บังแดดบังฝน นี่ครับ พ่อได้บังแดดบังฝน ไม่กะเอาน้ำพีน้ำนองนะครับผมไม่ ได้ซื้อตะเสาพี่น้องซื้อตะเสากับปูน กับตะปูครับพี่น้อง ไม่กะพี่น้องเอาให้ สร้างกะช่างน้อยทำเองนะครับไม่ได้จ้างครับผมทำเอง ไม่ต้องเสียค่าช่างนะครับ กะเฮ็ดเอาเองพี่น้องกะเอาพอได้ครับกะกะเอาพี่น้องช่างกะ <laughs> กะว่ามันงามก็เอารถครับผมเอามาแม่นสร้างนะพี่น้องเนาะกะว่าให้มาตรฐานถามว่าแน่นบ่กะโอ้ยแน่นครับผมก่อนสิใส่ต่อใส่หยังได้พร้อมนี่พี่น้อง นี่พี่น้องนะ นี่ใส่ต่อพร้อมเห็นบ่ นี่ ใส่ต่อคำไว้เบิด แล้วก็สิใส่ต่อมันคือปัดคือกันเบิดครับใส่ต่อไปเพราะว่าบ่ให้ไม้มันตกลงมาครับผม ใส่ไม้ เฮ็ดไว้ พอได้อยู่ซะก่อนครับพี่น้องต่อไปในอนาคตหมู่นี้ก็จะได้รื้อออกเบิดครับผม จะได้เฮ็ดโครงเหล็กครับผมรอซับก่อนพี่น้องรอเงินก่อน อันนี้ครับพอได้อยู่ซะก่อนครับพี่น้องพอได้อยู่ก่อน ในภายภาคหน้าอยู่นี่ไม่แห้งก็จะได้รื้อออกเบิดแล้วครับผมฟังข้างนี้ ก็จะได้เฮ็ดโครงเหล็กออกมาเลยครับผม นี่ครับข้างหน้าเดี๋ยวก็สิก่อปูนนะพี่น้องนี่ก่อปูนแล้วก็ใส่ประตูกระจกเหมือนกันเหมือนกับตัวนี้พี่น้องนี่ ต่อไปเพื่อนครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งหาเงินได้หลายก่อน จำนี่ก็เอาใส่เนี่ยก่อนพอได้อยู่ พอได้บังแดดบังฝนนะพี่น้องเนาะ ครับผมใช้ไปแรงแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินได้ครับเด้อ เดี๋ยวใกล้สิแล้วเดี๋ยว ช่างน้อยเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อ ครับผม จวดต่อห้ามันจวดต่อ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ทำโครงเสร็จแล้วนะครับทำโครงเสร็จแล้ว ครับผม โครงแล้วก็ล่อมุงครับพี่น้องมันรอมุงนะครับรอมุง นะครับผมเฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเอง ทุนหน่อยพี่น้องทุนหน่อยต้องเฮ็ดเองครับผม <laughs> ทุนน้อยต้องทำเอง ตอนนี้ไปซื้อสันไทยมาแล้วครับพี่น้องสันไทยซื้อมาแล้วสันไทย เมตรละ69 บาทครับผมแบบธรรมดา พอได้บังแดดบังฝนครับพี่น้องนี่ครับผม เดี๋ยวสักหน่อยก็สิได้มุ่งไว้ก็สิใครก็เก่าดอกพี่น้องบัดเห็นบ่มันแดดให้บ่มุ่งพี่น้องนะ แดดมันส่องเข้ามาในบ้านครับผมแดดเบิดมือเลยครับพี่น้องคุณเบิดแดดก็สิประมาณบ่าย 3 โมงครับผมให้แดดวิดหลังคาหลังตัวนี้ไปประมาณบ่าย 3แดดจังสิบิด แดดเบิดมือ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสักหน่อยมุ่งแล้วเดี๋ยวสักหน่อยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเด้อว่าจะออกมางามซ้ำใดสิผ่านมานอ <laughs> เฮ็ดเองครับผม ครับผมตอนนี้ก็มุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับแล้วล่ะพี่น้อง ครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ นะให้เบื้องด้านนอก โอ้สุดยอดครับแดดครับพี่น้องนี่แค่นี้บัดนี้ครับผมว่ามุงแล้วบ่แดดไปเลยบัด อากาศร้อนๆ แล้วนะ แค่กบมุงครับผม <laughs> บ่งามคือสร้างคนดอกพี่น้อง ตัวกับพ่อได้ นะครับ แค่ก็แดดแค่ก็ฝนนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วครับผม ผ่านมาพี่น้องผ่านมาพ่อได้ปะ ไม่ก็ว่าพ่อครับผมไม่เบิดก็เลยเอาซ้ำนี่ ไม้หมดครับผม นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้ว นางอาม นางอามพอได้เพื่อนได้แล่นเล่นพี่น้องเห็นบ่ เพราะโบแล้วก็สีบ่แดดครับพี่น้องมันปกติสิแดดเขาได้บาทเลยนะครับแดดเขาได้บาทเลย บ้านเด็กครับผม งบประมาณอยู่ประมาณ เดี๋ยวเด้อสันไทยอยู่1,100 1,500 2,000งบประมาณอยู่2,500ครับผมเนี่ยครับ2,500ได้พี่น้องขนาดเทศเองนะครับเนี่ยยังหมด2,500เลยครับผมนี่ หมด2,500 บาทขนาดทำเองนะครับผมไม่ได้จ้างช่างถ้าจ้างช่างมีอยู่แล้ว4-5,000ครับผมนี่ ค่าสร้างประมาณ2,000อยู่แล้วครับพี่น้องค่าเห็ดนี่ค่าจ้างสร้าง เพราะส่วนมือค่าสร้างแพงครับผมอะไรคิดเป็นตารางว่า แพงค่าสร้างส่วนมือนี่ ครับ ประมาณนี้พี่น้อง <laughs> โอเคนะครับนะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีก ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มุ่งแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมมาเศร้าเมื่อยครับพี่น้องก็จะได้ทำความสะอาดก็จะได้ทำความสะอาดครับผมนะครับ แม่น้องอ้อมก็น้องอามทำความสะอาดด้วยครับพี่น้อง ทักทายหน่อยครับผมทักทาย FC หน่อยครับทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ก้มหัวลงน้ำก้มหัวลงน้ำ
สวัสดีครับก่อน น้องอ้อมสวัสดีค่ะหรือยังลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าจะขาวว่าจะขับ
เนี่ยครับพี่น้อง เฮ็ดเอาเองพี่น้องเพราะว่าจะบ่ได้จ้างสร้างนะครับเนาะ ของแพงครับผมเหล็กกัดขึ้นเท่าตัวเลยครับพี่น้องของแพงก็เลยได้ใส่เอาไม้ ก็ซื้อน้ำพี่น้อง แบบว่าบ่แพงครับผมซื้อที่พี่น้องตางเอาให้แน่ก็ได้ผมก็เลย ตางเงินให้เพิ่นซื้อกาแฟน้ำครับผมที่แรกเพิ่นบ่เอาดอกครับพี่น้องเพิ่นบ่เอาแล้วก็ให้เพิ่นซื้อกาแฟ400-500เลยครับผมหาใหม่ แล้วก็ ของที่ได้ซื้อก็มี สันไทยแล้วก็เสาแล้วก็ปูนครับพี่น้อง ตกไปประมาณ 2,500 บาทนะครับเนาะไม่ได้จ้างช่างครับพี่น้อง ครับผม กับประมาณนี้ครับผมกับฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วที่พี่น้องเด้อในตาไลฟ์ครั้งที่ 42 เราไลฟ์สดวันที่ 19 มีนาคมนะครับเนาะ ฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วที่พี่น้องเด้อ ครับผมเดี๋ยวช่างน้อยก็สิได้ไปทำความสะอาดซอยกันก็สิได้เทปูนบ่ได้พี่น้องข้างหน้าเทปูนหมดเลย ครับบางมีแดดจังหน่อยข้างนอกพี่น้องได้มาแดดลงมาสิได้เทปูนหมดเลยเพราะว่ายามหนาวฝนมันจังบ่แฉะนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้าสุดท้ายดีขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับผมบ๊ายบายเลยครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะอ้าม
บ๊ายบาย